สวัสดีครับ Inner Team Thailand ครับ วันนี้นะครับ ชุดแรกนะครับ ของ Ncell นะครับ มาถึงแล้วครับ รุ่นโปรตัวใหม่ล่าสุดนะครับ จะเป็น 2023 ครับ แต่เป็น เดือน 8 นะครับ เป็นเวอร์ชั่นท็อปสุดของที่นี่ไม่มีสูงไปมากกว่านี้ครับ เพราะตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้ว นะครับ ตัว 2023 จะมีอีกตัวหนึ่ง นะครับ ซึ่งจะเป็นต้นปี อันนั้นถูกครับ อันนี้แพง นะครับ อันนี้เราซื้อจากผู้ผลิตโดยตรงที่จีนนะครับ เราให้ชิปปิ้งไปซื้อให้เลย นะครับ เราสั่งไปล็อตแรกเนี่ย12 ตัว แต่ว่า น้ำหนักมันเกิน คราวนี้มันก็เลยมา 5 ตัวแพ็คนึงก่อน แล้วก็อีก 3 วันเนี่ยมันจะมาอีก 7 ตัวครับ เป็น 12 นะครับ ตอนนี้ ผมใช้วิธีการคือต่อนะครับ ตอนนี้จากนู่นครับ แบตลูกนู้นครับ สายไฟนะเห็นไหมไอสายไฟบ้านเนี่ยเส้นเนี่ยวิ่งมาเนี่ย นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรับส่งสัญญาณครับ ผ่าน Wi-Fi ค่อนข้างจะเร็วมากนะครับเดี๋ยวผมจะเอาออกก่อนนะครับ แล้วมัน นะครับ ตัวนี้มันจะไม่เชื่อมต่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เห็นไหมมันดับไปแล้ว แล้วก็มาชาร์จผ่านได้2แบบเราบอกก่อนนะครับ ปิดเปิดเครื่องได้นะครับ แต่ไม่ต้องปิดก็ได้ครับ แล้วก็เปิดเสียงอันนี้ได้ครับ แล้วก็เพิ่มลด จะบอกเพิ่มลดไม่ได้ครับ เปลี่ยนเซลเซียสกับเป็น F ครับ ฟาเรนไฮต์นะครับแล้วก็ชาร์จแบตอีกอย่างคือ โซล่าอย่างรถผมว่าฟิล์มค่อนข้างจะหนามากครับ แสงจะไม่เข้า นะครับ เพราะงั้นถ้ามันหมดผมก็ชาร์จผ่านนี้ได้ นะครับ หรือว่าถ้ามันหมดจริงอ่ะอยากเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็เปลี่ยนก้อนที่มันใหญ่ขึ้นภายในนี้ได้ครับ ดูนะครับ มันจะขึ้นแล้วมันก็ได้มันจะขึ้นว่าชาร์จ ครับ ตัวนี้มันจะวิ่งเห็นไหมเนี่ยเห็นนะวิ่งได้เห็นไหม ที่นิ้วโป้งผมนะครับเห็นไหม เอาออกก็จะ หยุดวิ่งอ่ะ อึ๊บเห็นไหม โอเคนะครับ มันจะจำค่าล่าสุดเอาไว้นะครับ ของแบต เดี๋ยวผมจะเปิดแสงให้มันสว่างๆนะครับ โอเค แล้วก็ตอนนี้ผม ในแบตลิเธียมเนี่ยมันมีอยู่ที่ นะครับ ไฟติดแล้ว เช็คทั้งหมดนะครับ แล้วก็ มันจะแจ้งเตือน low charge ได้ temp ได้อุณหภูมิเกินอะไรแบบนี้ replace ให้เปลี่ยนแบตเตอรี่กู๊ดคือดีอย่างเงี้ยครับ จะเช็คได้หมดนะครับ มันจะแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดกระแสชาร์จเข้าใน ลิเธียมดูนะครับ ดูนะ14ฮะ14 12 14 16 17 เห็นไหมไวไหม20นะครับ กระแสชาร์จเห็นไหมเดี๋ยวผมจะปิดนะครับ จะเหลือเท่าไหร่13 กว่าเห็นไหมลดค่อนข้างเร็วถ้ายังบอกเร็วไม่พอใช่ไหม ผมใช้วิธีนี้ครับ จ้ำกับไอ้เครื่องตัวนี้เลยนะครับ นี่ตัวนี้ผมตั้งไว้เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะเริ่มก่อนนะครับ เอาที่เท่าไหร่3โวลต์3นะครับ ผมก็ คีบมาเลย ครับ ชุบ นะ ดามก่อน เนี่ย 3.3 ที่ติดลบเพราะว่านี่มันเย็นครับ มันอยู่ข้างนี้ แป๊บนึงนะครับ องศาเชื่อได้ครับ เป๊ะเลยแหละเห็นไหมโชว์แล้วว่าไฟอ่อนเห็นไหม ขึ้นสถานะสีแดง นะครับ ผมจะเร่งโวลต์ขึ้นนะครับ ไป5โวลต์นะครับ เห็นไหม5แล้วเห็นไหมเดี๋ยวดูนะ6เห็นไหมเร็วมากครับ ค่อนข้างแม่นครับ 7.6 เห็นไหม 7.69 7.63 นิดหน่อยครับ ดิฟหลัง 7.62 ครับ เนี่ย 7.62 นี่ 7.61 นะ 62 เท่ากันแล้ว เห็นไหมเป๊ะ ผมจะเร่ง 9 โวลต์ 10 โวลต์ 12 12 นะ เนี่ย เท่าไหร่แล้ว 14 เป๊ะ 14.2 นี่ครับ 14.2 14.2 แม่นมากครับ ค่าก็แข็งมากด้วยครับ แล้วก็ส่วนไอ้ไฟเนี่ย เดี๋ยวมันจะรีชาร์จด้วยตัวมันเองครับ ตัวนี้เดี๋ยวมันขึ้นแล้วเดี๋ยวมันก็จะเช็คของมันไป เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็ปกติเลยแหละ เนี่ย นะครับ ถ้ามันขึ้นว่าเชื่อมต่อมันจะขึ้นมีเสาตรงนี้ครับ นะ เราลองเอาออก แล้วมันก็จะดับ จะไม่เชื่อมเห็นไหม แต่พอเชื่อมปุ๊บ จบ รอแป๊บ รอเชื่อมแป๊บ เราคอนเน็ก เห็นไหม มาแล้วครับ ซึ่งมันก็แค่เอาไปคีบหนีบขั้วแบตกับบวกกับลบของมันเองครับ ซึ่งมันจะโชว์ว่า สุขภาพแบตเตอรี่เป็นยังไง นะครับ ค่าแรงกระชากยังอยู่ดีหรือเปล่า สามารถจะปล่อยกระแสได้ดีเหมือนเดิมไหม อย่างเงี้ย นะครับ ผมจะลองชาร์จกับลิเธียมอีกทีนึงนะครับ ซึ่งผม test ให้ทุกตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวล็อตแรกผมส่งให้ก่อนครับ 1,000 กว่าบาท ผมว่าไม่แพงอ่ะเห็นไหมขึ้น100แล้ว นะครับ 13 22 เดี๋ยวเปิด 14 แล้วเห็นไหม กระแสชาร์จเข้าไป ก็มันก็จะมีกระแสไหลเข้าไปพร้อมกับแรงดันที่เพิ่มขึ้น เห็นป่ะครับ อันนี้จะดูโวลต์ที่ต่ำที่สุดได้ด้วยนะครับ ถ้ามีการแจ้งเตือนว่าโวลต์แรงดันต่ำอะไรแบบนี้ครับ ก็จะโชว์ได้หมดครับ เดี๋ยวลองให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ไม่น่ามีอะไร เดี๋ยวผมตอนนี้เราปรับไปที่ 14.2 นะ เราจะลองคีบดูครับ โอเคนะ 14.2 นะครับ เราจะปรับดู รอแป๊บนึงครับ 12 11 ปรับได้ยัน 3 โวลต์อ่ะ ปิดเลยยังได้เลยเนี่ย ปึ๊บ ดูนะครับ รอสถานะหน้าแบตทิ้งไว้สักครู่ครับ มันก็จะโชว์ รอไฟเลี้ยงแป๊บนึงครับ เนี่ย มาแล้วเห็นนะ เนี่ย โชว์แล้ว 7 โวลต์ นะ โชว์ ค่า LH มีแค่ 75% เห็นไหม เนี่ย ไฟเตือนโชว์ เงี้ยครับ ไอ้ตัวนี้อาจจะช้านิดนึง แต่ผมไม่ได้ซีเรียสว่าเราคงไม่ได้ไปเปิดหน้าแบตเตอรี่ดูครับว่ามันจะติดยังไงอะไรยังไงครับ ผมดูที่นี่ครับว่าแรงดันเหลือเท่าไหร่ สุขภาพแบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย ผมดูนี่เลยครับ จบแน่นอน firm เลย เนี่ย 12 แต่พอทิ้งไว้ครับ มันจะ recheck ตัวเองเรื่อยๆครับ 15 โวลต์เนี่ย 15 โวลต์ 1 นะ เท่ากันครับ 15 โวลต์ เดี๋ยวทิ้งไว้แป๊บนึงครับ เดี๋ยวมันจะ recheck สวยๆครับ แท้ไงก็คือแท้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ด้วยนะครับ รุ่นโปรนะครับ ตัวเนี้ยผมได้มาจากชิปปิ้งเลยนะ ที่เขาวิ่งไปซื้อให้เลยนะ รุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ย 950 รวมถึงไทย ส่งหาทุกท่านนะ วันนี้ ตุลา วันที่ 21 ใช่ไหมครับ 21 ตุลาเนี่ย ปี 66 นะครับ ตอนเนี้ยผมรวมจบอ่ะ 1,150 นะครับเขารอของประมาณ 10 วันครับ ค่อนข้างเร็วครับ ตอนแรกเขาตีผมไว้ 15 วัน เนี่ย แค่ 7 วันก็มาแล้วครับ จากจีนเลย วิ่งมาให้ถึงหน้าบ้าน ผมเพิ่งกลับจากเขาใหญ่ปุ๊บ ของมาถึงหน้าบ้านแล้วผมยังไม่ถึงเลยอ่ะ นะครับ ถือว่าแจ่มมากครับ ถือว่าผ่านเลยเชียวละนะครับ โอเคนะครับ สั่งได้ตลอดนะครับ เพราะว่าเราก็ซื้อเรา สามารถส่งของเข้ามาได้ เรื่อยๆครับ จะสั่งวันนี้แต่ก็ต้องรอของนิดนึงครับ 10 วันนะครับ ประมาณเนี้ย อาจจะเต็มที่ผมเรทให้เลยครับ 15 วัน ครึ่งเดือน แต่อันเนี้ยได้มาค่อนข้างเร็วครับ 7 วันก็ถึงแล้ว รุ่นใหม่นะครับ ตอนเนี้ยน่าจะล่าสุดที่เขาแจ้งกับผมมานะ มีทั้งหมด 80 ตัวนะครับ ตอนนี้ผมเอามา 12 แล้ว เหลือประมาณ 60 กว่า 68 ใช่ป่ะ 68 ตัวนะครับ นะครับ โอ้ย 15 โวลต์เหรอ 14 กว่าก็พอ โอเค นี่ครับ ทำนี่ก็เรียลไทม์เลยเนี่ย สั่นเนี่ยนะ ถ้าไม่มีการเคลื่อนมันก็จะดับไปเองครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ